สวัสดีค่ะสำหรับใครที่มีอาการสะอึกนะคะ เราจะมากดจุดนะคะ เพื่อบรรเทาอาการสะอึกกันค่ะ โอเคค่ะ จุดแรกนะคะจะอยู่บริเวณหัวคิ้วนะคะของเราทั้งสองข้าง กดลงไป ค้างไว้นับ1ถึง30นะคะ กดลงไปค้างไว้นับ1ถึง30ค่ะทำทั้งหมด5รอบนะคะ ค่ะ แล้วก็วิธีที่2นะคะ ให้เรากลั้นหายใจเป็นเวลา10วินาทีนะคะ กลั้นหายใจเป็นเวลา10วินาทีค่ะทำทั้งหมด5รอบนะคะ ค่ะโอเคค่ะสำหรับใครที่ มีอาการสะอึกอยู่นะคะ ก็นำวิธีนี้ไปฝึกทำดูนะคะค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหารายได้เสริมรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็สามารถทัก inbox มาสอบถามได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ